เนี่ยแล้วมันกระจัดกระจายอยู่ตามท้องที่ต่างๆของจังหวัด ซึ่งไม่ได้อยู่ในนิคม นะอุตสาหกรรมเหล่านี้ไม่ได้เป็นสีม่วง ซึ่งเขาเกิดก่อนผังเมืองนะผังเมืองไม่ให้เขาเป็นสีเขียวไปเลย คือการขยายเนี่ยมันก็ได้ เอ่อ อี อี ซี สมัยท่านประยุทธ์มาก็ยังได้ขยายได้ได้บ้างนะคะแต่ก็ยังไม่เต็มที่ เอ่อ แล้วเผอิญว่าโควิดมันมาอุตสาหกรรมรถทัวร์เนี่ย มันหายไปเลย มันหายไม่มีการต่อใหม่ไม่มีการอะไรเลยมีแต่ซ่อมซ่อมก็แถมยังไม่ได้ค่าจ้างอะไรอีก นะคะเอ่ออันนี้ก็เป็นที่เดือดร้อนของนักธุรกิจนะโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ค่าแรงก็เพิ่มนะคะตอนนี้ก็ลำบากกันไปใหญ่เงินทุนก็ลดน้อยลงนะสายป่านยาวก็ต่อได้สายป่านสั้นก็กำลังจะขาด นะคะเอ่อก็มีนักธุรกิจทุนจีน ซึ่งเป็นธุรกิจสีขาวนะเป็นทุนขาวไม่ใช่ทุนเทาจะมาขอร่วมกิจการ พื้นที่ก็เป็นสีเขียวอีกเขาก็ไม่เอา ซึ่งเป็นเป็นธุรกิจรถยนต์ที่สมัยใหม่ที่จะเข้ามาช่วยพัฒนาปรับปรุงอุตสาหกรรมของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่เป็นอยู่ นะคะก็มาร่วมกัน ห้าสิบสี่เก้า อย่างเงี้ยเขาเข้าไม่ได้เพราะเห็นเป็นสีเขียวเขาบายบาย นะคะ อุตสาหกรรมที่เกิดก่อนผังเมืองเนี่ยควรให้เขาเป็นสีม่วง นะคะเพราะเขาอยู่มานานแล้วก็ไม่ได้สร้างมลพิษอะไร นะอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่าช่วยปรับปรุงตรงนี้หน่อยอาจจะเป็นข้อบทท้ายกระทรวงอะไรอย่างเงี้ยแก้ไขโดยไม่ต้องไปยุ่งกับพระราชบัญญัติเอาเฉพาะคนที่เกิดก่อนผังเมืองอันนี้อยากจะฝากไว้ว่าเขาก็เดือดร้อนแล้วมันจะได้ไม่ล้มตายไปนะอุตสาหกรรมต่อเนื่องจากพี่ชาลีนิดนึงที่ว่า คนจีนมาเปิดโรงงานเฟอร์นิเจอร์ เช่าโรงงานคนไทยมีรองอสีอะไรเรียบร้อย แต่ว่าคนงานน่ะมีไม่กี่คนเป็นชาวจีนมีคนไทยคนสองคนแล้วก็มีชาวจีนมาอยู่ไม่ถึงไม่ถึงสิบห้าคน โรงงานทำเฟอร์นิเจอร์มีเครื่องมือมาพร้อมแต่ไม่มีการผลิตจริง เวลาสั่งไปเนี่ยเขาบอกขอเวลา สามสี่ วันเขานำเข้าจากเมืองจีนมา แต่ว่าเอาโรงงานตรงนี้บังหน้า เนี่ยอันนี้ก็มีนะคะแล้วคนงานก็คนไทยไม่ได้ทำงานเลยอ่ะ คนไทยคนจีนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นสีไม่ใช่ขาวบริสุทธิ์เป็นเทาๆหน่อยๆมาเนี่ยคือไปเจาะแปลงยาวก็เข้าแปลงยาวเลยโดยที่ ไม่ได้รู้กฎหมายของเมืองไทยเลยอย่างเงี้ยทำให้ท้องถิ่นเขาก็เดือดร้อน นะแต่ถ้าเขามาร่วมหุ้นกับคนไทยเนี่ย คนไทยยังประคองว่าคุณทำตรงนี้ไม่ได้นะคุณผิดตรงนี้ไม่ได้นะคุณต้องอยู่ในกรอบตรงนี้นะเราจะช่วยประคับประคองเขานะอุตสาหกรรม เอส เอ็ม อี หลายอุตสาหกรรมที่ต้องการแบบนี้ นะคะก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญอีกท่านหนึ่งนะครับ
เรียนเชิญเลยค่ะ
นะครับ